สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนเนาะจ้ะมื้อนี้มาเล่นหน้าบ้านพ่อใหญ่เนาะจ้ะ ออกมาหน้าบ้านนกก็เลยมาทำคลิปมื้อนี้นกจะมาเว้าอ่าเรื่องสั้นๆเนาะจ้ะบ่บ่ยาวปานใดอ่าสี่ข้อที่พ่อใหญ่จำกัดให้นกเฮ็ดถ้าอยากได้เงินเข้าบัญชีเนาะจ้ะ เลายื่นคำขาดให้อยู่สี่ข้อนะคะเราสามารถเฮ็ดได้โดยที่แบบว่าบ่บ่มันบ่เหนือบ่ากว่าแรงเนาะจ้ะ อาการที่มาใช้ชีวิตดีๆเนี่ยบางครั้งมันก็อ่าลำบากบางเทื่อคือกันเนาะจ้ะ เอ่อข้อแรก พ่อใหญ่ เลายื่นคำขาดไว้ก็คือหนึ่งห้ามอ้วน ห้ามอ้วนเป็นอันขาดเลาบอกว่าข้อยเอาเมียมาข้อยบ่ได้เอาหมูเลาว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ เอ่อนี่เราก็พอเฮ็ดได้เนาะจ้ะ เรื่องคุมอาหารอีข้อที่สองก็คือ เอ่อห้ามกินของมันๆนะจ๊ะข้อนี้แบบเป็นข้อเสียสำหรับเราเนาะเพราะว่าอ่าคนไทยจะมักกินมันๆมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะห้ามกินของแซ่บของนัว <laughs> ก็คือหมูติดมันเนื้อติดมันไก่เป็นมันๆห้ามกินนะคะไก่ยกเว้นไก่ไก่กินแบบเฉพาะหน้าอกนะคะ ติดแบบมีเนื้ออย่างเดียวนะคะห้ามติดมันเป็นอันขาดตีนไก่ก็บ่ให้กินนะจ๊ะตีนไก่ห้ามเป็นอันขาดห้ามซื้อมากินมันบ่มีประโยชน์หยังมีแต่กระดูกว่าซั่น เป็นตาซังคักแล้วก็ข้อที่สามก็คือบักพริกเนาะจ้ะ ห้ามกินบักพริกเพราะเราเป็นคนที่ย้านพริกครอบครัวเราย้านพริกเนาะจ้ะย้านเผ็ด แล้วบัดทีนี้อีกอย่างหนึ่งนกกินแล้วนกเจ็บท้องเนาะจ้ะนกเป็นคนที่เป็นโรคกระเพาะจั่งซี้กินแล้วมีปัญหาเรื่องท้องนกเราก็เลยคุมเลยบังคับเอาเลยยื่นคำขาดให้เพราะว่านกกินที่ใดมันจะมีปัญหาทุกเทื่อเนาะจ้ะ นกก็เลยอดกินบักพริกเลยนะจ๊ะแล้วก็มาข้อที่สี่ข้อที่สี่นี่เป็นข้อที่ควบคุมหลายๆอย่างนะคะ อันนกสิเว้าแบบว่า ข้อที่สี่ก็คือห้ามทำสวยค่ะห้ามทำสวยทุกอย่างห้ามทำคิ้วห้ามทำตาห้ามทำดังห้ามทำปากห้ามทำนมถึงดังเจ้าสิหักตาเจ้าสิตีบปากเจ้าสิแปนมเจ้าสิแฟบนมเจ้าสิเหี่ยว ห้ามเฮ็ดเป็นอันขาด ข้อยมักที่ตัวตนของเจ้าข้อยบ่ได้มักเอ่อที่สิให้เจ้าไปเสริม เลาบอกไว้เลยว่าห้ามเฮ็ดเป็นอันขาดเลยถ้าเฮ็ดก็คือคือ <laughs> เลายื่นคำขาดไว้แล้ว <laughs> ตาสิตีบตาสิตีบปากสิแบนปากสิแบนปากสิแปก็ตามเลาบ่ให้เฮ็ดเลยพ่อใหญ่เนาะ เป็นฝรั่งอิหยังดอกเห็นแต่อั่นคนอื่นเขาเฮ็ดสวยกันเนาะเจ้าของก็อยากเฮ็ดสวยบ้างแล้วล่ะบัดทีนี้ บอกว่าจั่งซั้นข้อยไปตัดปีกดังเด้อเลาก็บ่ให้เฮ็ดอีกเลาก็บอกว่าบ่บ่บ่ให้เฮ็ดหยังจักอย่างเอาแบบนี้เอาแบบตัวตนของเจ้านี่ข้อยมักที่ตัวตนของเจ้าข้อยบ่ต้องการอย่างอื่นแต่ก็ดีแล้วก็นกก็เฮ็ดมาเลาก็ส่งเงินเข้าบัญชีนกทุกเดือนเนาะจ้ะเดือนหนึ่งก็บ่หลายดอกแต่ว่าเราก็เงินเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะเงินฟรีเราก็อยากได้อยู่เนาะจ้ะส่งเข้าบัญชีนกเดือนละหมื่นเนาะจ้ะ นกก็เก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่นกมาอยู่กับเราเราก็ส่งให้ทุกเดือน พ่อใหญ่เลาบ่ได้รวยดอกเดะ เลาอยู่ฝรั่งปานกลาง แต่ว่าเลาก็ให้เราได้ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ น้องมาทำคลิปสั้นๆแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย